กอนนี้กำลังเดินทางขึนง้นผู้ขึ้นพาทางบ้านนอกสนบทเอาเห็นกระเบืองมัตแต่นเนาะเช่นเท้ทาทำด้ Bên subscribe say kênh ส่างด่างนตกฝนทาดีเนาะิปูแต่ปลาเดี๋ยวเเป็นให้นนดน,ดน,น yeah นานดอยู่ผูอ e> ย e> ู่พาได้ไงเนาะบำน้ำมันต้น e> มันบ่เศร็จีเศรษฐีป่ามันเมืองบาทเมืองเงือนเสร็จีป่ามันไม่มีเงินเป็นหนักกน่าีจป่ามันดีๆลรวเบ็ดเงินนั่งย่นี้มื่ง ในป่าได้เนี่ยตังหงไชยตะบุสีช,ชมพู้บ้านพักตัวนี้ชิ้นผู้มีมันเดีกันเนาะบ้านพัก,กมีเ่เลยนหาาดอยู่วันนอกได้เนี่สนบ,บทเนาบ้านเนื่อนเนาะ ึกซองสันซามส so okay. ันโอเคสวนมันแม่นี่ะเด่นต่ออ้าวผู้ขึ้นพา anh em chưa băng chưa bạn chưa đó chưa băng chưa một chưa Mua chưa băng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  chưa đã phía sau, mấy số robot Mấy cái gì thêm <laughs> một cái Này tôi đen

มัสมบูอของห่า uh huh> oh, OK. ัินนอกขรอมีงะหเรื Whoops, ่องห่า้าเนาะ้าบกมอเงินนมีเนี่ยเบอกทีกเท่ยวสนมันเป็นอะไรสร้่งน้ยเขเป็นตออยู่เปล่ ก็มีสวัเนอะเช่นชุอนบดมันไปแบบไทยเตาเมือนนดเบื้องลดีเบเไทานที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวใจได้ก็ม่ปนนบอเราราก็ไท้ามวุ้ยน้ำเดียวเดี๋ยวนีเาะแล้วกอรอเี่เขาจะมีกิ้เขาจะได้หมสวันั่งเนี่เป็นม่บานปากตมกึนกับเมืองแกนเท่านะ กากดิว่าเจเดินหงรื่อเป็นโมบันใหญ่เนาะประมาณสามสี่ดอยต้องค้าดิบัตนาทายนะทายนะทักทายสบายดีเนาะทั้งพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านปากต้มเรื่องเจนเท่าวันนี้ก็ถือโอกาสเดินงามยมดีเนาะเดินทางมาตัวเมื่อยดึงถึงแดงกินได้เมื่อยนี่วะแม่นวะอเอาเมื่อยดึงถึง บอกได้สานกันากินบอกได้อีน่ะะกินบอกได้จินมากกแมนบอกอย่้ขยกนบอกุว่าย่างเดียวด้วยจีลดปงนะอย่างเด้งก็เพิ่เอกย่างในกบเกี่ยวคือเรข้างในพกิษแต่ว่ามันอก็จะเป็นตะคือคื่นกูนี่เนาะอันนี้มันยังเงียบอยู่น่่บนชิ้นกีตาร์นี่จะหมดอะไให้กับไปให้คือว่าจะมีก็ไดน ผ่านมันปักตบมาเดียวเดินทางต่อประมาณสิบกิโล